คนที่เป็น Membership ช่องของเราครับ ถ้าเขาสมัครเลเวล2แล้วเขาอยากเปลี่ยนเป็นเลเวล1ได้ไหม หรือเขาอยู่เลเวล1เขาอยากเปลี่ยนเป็นเลเวล2ได้หรือเปล่า วันนี้ครับกับรายการ A and Tube QO Mojo Q&A กับ TubeMojo คำถามจาก Creator วันนี้ครับ เป็นคำถามที่เกี่ยวกับการทำ YouTube Membership เขาถามมาว่ารบกวนสอบถามเรื่อง Member หน่อยครับ สมมุติว่าช่องของเรามี Member 2 Level คือ 50 บาทกับ 100 บาท ถ้าหากเดือนแรกสมาชิกคนหนึ่งสมัคร Level 2 ที่ 100 บาท แล้วทีนี้เดือนถัดไปต้องการเปลี่ยนเป็น Level 1 ที่ 50 บาท สามารถทำได้ไหมครับ การเปลี่ยน Level ของ Membership นะครับผมไปอ้างอิงก่อนเวลาเราสร้าง Membership เนี่ยเราสามารถสร้าง Level หรือ Tier
ให้คนสมัครได้มากที่สุดถึง 6 เลเวล
อาจจะไล่ไปตั้งแต่ราคาน้อยที่สุดไปจนราคาสูงที่สุด ทีนี้สมมุติว่าในเคสนี้ครับเขามี2เลเวลก็คือ 50 บาทกับ 100 บาท คนที่สมัคร 100 ในเดือนแรกอยากจะเปลี่ยนมาเป็น 50 บาท เขาสามารถทำได้ไหมคำตอบก็คือสามารถทำได้ครับ ทั้งการอัปเกรดก็คือจากเลเวล1ไปเป็นเลเวล2และการ downgrade จากเลเวล2มาเป็นเลเวล1โดยใน support ของ YouTube เขาแจ้งไว้แบบนี้ครับ ในกรณีที่เราต้องการอัปเกรดสมาชิกนะครับ เราก็เข้าไปที่เดิมครับ เราก็เข้าไปที่ Membership ของช่องที่เราสมัครอยู่ ทีนี้การอัปเกรดเนี่ยมันจะมีเรื่องของราคาที่แพงขึ้น สมมุติว่าเดือนนี้เราจ่ายราคา Membership 4เหรียญ99 แล้วเราอยากอัปเกรดเป็น9เหรียญ99 แล้วระยะเวลาอีกครึ่งเดือนเนี่ยเราจ่ายไปแล้วแต่มันยังไม่หมดระบบครับ ระบบเขาก็จะไม่เก็บตังค์เราใหม่ทั้งหมดนะครับ ระบบก็จะเก็บเฉพาะส่วนต่างจากเวลาที่เหลือ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยเขาก็จะเก็บเราเพิ่มอีก 2.50 เหรียญ แต่ในกรณีที่ downgrade ครับ สมมุติว่าเราเคยสมัครไว้เลเวล2 100 บาท แล้วอยาก downgrade มาเป็น 50 บาท ในกรณีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เงินคืนนะครับ แต่ว่าในรอบถัดไปเขาก็จะชาร์จเราแค่ 50 บาทเท่านั้น Membership นะครับเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ Creator สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติม และมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นกับแฟนๆ ของตัวเอง ใครยังไม่ได้ทำ Membership ครับ ลองศึกษาดูนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เดี๋ยวติดตามที่ TubeMojo ครับ และนี่คือ Q&A กับ TubeMojo สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเราจะเอาอะไรมาพูดคุยกัน อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นคำถามของคุณก็ได้จ้า สวัสดีครับ